안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP และสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องของ BABYMONSTER แล้วก็ Kiss of Life กันก่อนเลยนะครับ เพราะว่า Kiss of Life เนี่ยเขาเต้นเพลง Sheesh นั่นเองบนเวทีกันไปเลยสามสาวนัตตี้จูลี่ฮานึนลุกขึ้นมาเต้นกันเลยทีเดียวนะครับเบลเนี่ยไม่ได้ลุกขึ้นมา แต่ว่ายังคงร้องแล้วก็เต้นได้ในบางท่า ดูเหมือนว่าเบลเนี่ยอาจจะแบบจำท่าเต้นยังไม่ค่อยได้ แต่ว่าเป๊ะสุดเลยเนี่ยคือนัตตี้นะครับ เด็กๆทั้ง สี่ คน Kiss of Life เนี่ยเขาน่าจะมีการแบบว่าเต้นเพลง Sheesh อยู่ที่หอซ้อมๆกันมาก่อนแล้วหรือเปล่า อาจจะแบบชอบเพลงนี้เป็นการส่วนตัวไหม แต่ที่แน่ๆเนี่ยเขาอยู่เกิร์ลกรุ๊ปใน gen เดียวกัน และก็มี member ชาวไทยเหมือนกันด้วย แฟนๆก็เรียกร้องนะครับอยากจะเห็น challenge ระหว่างนัตตี้ภริตา และก็ชิกิต้าจะเต้น Sheesh อย่างเดียวหรือว่าจะเต้น Midas Touch ด้วยก็ได้อยากเห็นหมดเลย อยากเห็นว่าถ้าหากภริตากับชิกิต้าเนี่ยเต้น Midas Touch จะเป็นยังไงนัตตี้ได้เต้น Sheesh กับทั้งสองคนแล้วจะเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้นัตตี้เขาซุ่มซ้อมแล้วและภริตากับชิกิต้าเนี่ยจะได้มาเจอกันไหมต้องรอลุ้นกันนะครับ แถมยังจะมีการ comeback อีกด้วยของ Kiss of Life แต่ว่า BABYMONSTER เนี่ยยังไม่แน่ใจว่าจะมาหรือเปล่าในเดือนกรกฎาคม แต่ก็นับเป็น moment นะครับที่เกิดขึ้นระหว่างตัวตึง Gen ห้า ทั้ง สอง วงเลยในฝั่ง Girl Group นั่นก็คือ Kiss of Life แล้วก็ BABYMONSTER นั่นเอง แต่ว่ามีอีกเรื่องหนึ่งที่เราเนี่ยจะมาพูดถึงแล้วก็อัปเดตกันนะครับ เป็นเรื่องจากงานแฟนมีตที่ประเทศญี่ปุ่นที่ผ่านมาไม่กี่วันนี้นั่นเอง มีประเด็นเกิดขึ้นมานะครับกับภริตาแล้วก็การแสดงบนเวทีนั่นเอง ซึ่งครั้งนี้น้องแพรหรือว่าภริตานั้นเนี่ยทำทรงผมแบบน่ารักมากเลยเป็นภริตากรานเด้นะครับทรงผมที่ทำให้ใครหลายๆคนเนี่ยตกหลุมรักแล้วก็ต่างบอกว่านี่แหละคือเหมาะกับภริตามากๆ และแน่นอนนะครับว่าจะต้องติด hairpiece อยู่แล้ว เพราะว่าสไตล์ของผมทรงนี้เนี่ยยิ่งผมเยอะยิ่งผมหนายิ่งสวย แต่ว่ามันจะมีท่าที่ต้องโยกหัวหรือว่าสะบัดผมแรงๆด้วยการหมุนตรงคอหรือว่าศีรษะนั่นเองนะครับ ดังนั้นภริตาเนี่ยเลยไม่ได้ทำแต่ว่าคนที่เต้นอยู่ด้านหน้าในคลิปที่ถูกตัดมาเนี่ยจะเป็นอาสานะครับที่หมุนแรงมาก แฟนๆแซวกันว่าภริตาเนี่ยคงจะเกรงใจพี่ช่างผมแหละเพราะถ้าหากหมุนไปแล้ว hairpiece หลุดหรือว่าผมมันหลุดออกมาเนี่ยมันจะยากมากเลย เพราะว่าอยู่ระหว่างการโชว์ต้องวิ่งไปเก็บหรือเปล่า หรือว่าจะต้องมาแก้ทรงผมในตอนนั้นเลยไหมอาจจะยากมากภริตาก็เลย save ทุกอย่าง save พี่ช่างผม save โชว์ save ตัวเองด้วยก็เลยไม่ได้สะบัดแรงขนาดนั้น แต่ว่าถ้าเต้นอื่นๆเนี่ยก็เต้นเต็มที่นะครับมีคนออกมาพูดถึงกันว่าภริตาไม่ตั้งใจเต้น โดนไปเลยจากคลิปสั้นๆเพียงแค่นิดเดียว แฟนๆของ BABYMONSTER ก็เลยออกมาพูดถึงกันนะครับว่าภริตาไม่ได้เต้นเบา แต่ว่าอันนี้เนี่ยต้องห่วงผมไว้ก่อนต้อง save ช่าง save ทุกอย่างไว้ด้วย เพราะว่าโชว์มันกำลังเริ่มโชว์มันกำลัง run อยู่บนเวที และ member แต่ละคนเนี่ยก็ไม่ได้สะบัดแรงขนาดนั้น แบบว่าแต่ละคนเนี่ยเขาก็มี feel เป็นของตัวเอง แต่ว่าการโชว์โดยรวมเนี่ยคือดีมากๆ เรื่องดราม่านี้ก็เลยเป็นการดราม่าแค่ฝั่งคนที่ไม่ชอบหรือว่าไม่พอใจเท่านั้น แต่ว่าในกลุ่มแฟนคลับของ BABYMONSTER นั้นเนี่ยปล่อยชิลปล่อยจอยเพราะว่ามันคืองานแฟนมีตนั่นเองนะครับ เรื่องนี้ทุกคนคิดเห็นยังไงกันบ้าง คอมเมนต์กันมานะครับ และกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันนะครับ